สวัสดีค่ะพี่น้องอยู่กับช่องน้องเชอรี่ลำเพลิน Official นะคะมื้อนี้น้องเชอรี่แบบมาโลตัสเด้อค่ะ มาให้ของขวัญเจ้าของค่ะ เอาทองมาเปลี่ยนเด้อค่ะก็คือมากับแม่แม่อยู่รถ เป็นท่านยางมาเด้อค่ะ เดี๋ยวไปเขาโลตัสกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออนี่มาเปลี่ยนทองเด้อค่ะ พี่น้องมากับแม่ค่ะ กำลังเดินเข้าไปโอ้คนหลายบักคักเลยพี่น้อง คนหลายบักคักเลยค่ะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ สงสัยคงต้องรอนะคะ สงสัยคงต้องรอนะคะ พี่น้องก็คือ มื้อนี้ก็คือแบบหาเงินนะคะหาเงินได้มาลัยออนไลน์คือว่าเอามาเก็บเป็นทองค่ะ ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ พี่น้องก็คือสิกลับบ้านแล้วนะคะกลับบ้านก่อนนะคะ หอดบ้านแล้วนะคะ พี่น้องนี่คือของขวัญที่น้องเชอรี่ได้ด้วยค่ะ ก็คือเก็บออมไปทีละนิดนะคะ ทุกคนเงินส่วนหนึ่งมาไล่จากที่น้องเชอรี่ได้น้องเชอรี่ก็ให้ย่าให้ตาให้แม่ด้วยค่ะก็คือเก็บไปทีละหน่อยๆฝากเพื่อนไว้ค่ะบัดนี้ก็สิไปเปิดบัญชีค่ะ บัญชีหนึ่งแล้วก็คลิปนี้ก็มีอหย่างหลายนะคะพี่น้องค่ะพ้อกันคลิปหน้าด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องเชอรี่ด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย